สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงมาเข้าป่า มาหาส่องเห็ดจ้ะ มาหาส่องเห็ด แต่ยังบ่พ้อเห็ดจ้ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวยายนงสิเก็บอันฟันสิงโต ฟันสิงโตงามงามจ้ะ สิเก็บเอาฟันสิงโตดีกว่า นะคะ หลายหลายฟันสิงโตนี่ค่ะ จ้ะพี่น้อง คือฟันสิงโตนะคะ หลายงาม หม่องนี้งามคัก ในป่าเห็ดนี่ นี่จ้ะ ป่งใหม่นี่ มันป่งใหม่นะคะนี่ อันนี้คืออันฮากมันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันอยู่เลิก ได้ส่ำนี่ก็เอาจ้ะ นี่ งามอยู่ ฟันสิงโตงามงาม อันนี้คืออันใบเก่าแต่ปีกายมันนี่ นี่ปีใหม่นี่ ออกใหม่งามอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่ป่านี่ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนจ้ะ เห็ดคือสิบ่ได้ดอก เบิ่งทรงเป็นมิดๆซะ เป็นเงียบๆ เพราะว่าฝนเพิ่งตกจ้ะ เก็บเอาฟันสิงโตก่อน ไปต้มชาค่ะ เอาเฮ็ดสลัดกะแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ฟันสิงโตนี่ เป็นยาพร้อมจ้ะ คันมีได้ดอกมันน่ะ เอาไปใส่สลัดแฮ่งแซ่บค่ะ ดอกเหลืองๆนะ เดี๋ยวเก็บก่อนจั่งสิไปรูดใบอันออกจ้ะ เอาแต่ใบใหม่มัน ที่มันป่งใหม่ มันฝนเพิ่งตกค่ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบน้ำค้างติดอยู่ นำใบมันเปียกๆอยู่ นี่ ได้ฮากจั่งซี้ ฮากมันอยู่เลิกๆพุ้น ได้นิดหน่อยนึงดอกฮากก็ได้ พุ้นจ้ะพี่น้อง หลายหลาย แต่ว่ามันคือกันนะคะ อันใบที่บ่หยักนั่นบ่แม่นฟันสิงโตเด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่ แบบนี้บ่แม่นจ้ะ สิแม่นแบบเป็นฟันแบบนี้จ้ะ นี่ ใบหยักๆนี่ คือฟันสิงโตค่ะ หาเลือกเอาตั้งแต่อันกองามๆดอก นี่ จั่งซี้ พุ้นน่ะ กออวบๆงามๆ ก็สิบ่เอาหลายดอก เอาพอกินจ้ะ ใบมันอย่าไปใส่สลัดแล้วก็ตากแห้งค่ะพี่น้อง มา ตากแห้งแล้วก็เอาไปต้มชากินก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องนี่ ใบอันฟันสิงโตนี่ค่ะ โอ้ย หาเลือกเอาดอกเนาะ พี้ทางพี้หลายอยู่พี้ พุ้น หลายอยู่ แต่สิเลือกเอาดอกจ้าพี่น้อง เลือกเอาแต่อันมันงาม ก็สิไปรูดใบออกนะ รูดใบแห้ง ใบตะปีกายนี่ ถ้าได้ดอกมันยิ่งดีเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเนาะ กะต่าข่อยตั้งไว้ก็ลืม ลืมหม่องกะต่า อุ้ย พุ้นตั้งไว้พุ้น พุ้น <laughs> กะต่าตั้งไว้ แป้งแยงอยู่พุ้น ล้มอยู่พุ้น <laughs> กะต่ามาเก็บเห็ด แต่ว่ายังบ่ทันพ้อเห็ด เอาอันนี้ก่อน เอาฟันสิงโตก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปรูดใบแห้งมันออก เลือกเอา อ้าว ฟ้าฝนฮ้องพึมพำมาแล้วจ้า ฝนตกดีๆ แน่แม่ ตกมาโลดจ้า เห็ดสิได้ออกดีๆ ตกมาเด้อ ตกมาเด้อ ข่อยบ่ย้านดอก ข่อยแฮ่งมักฝนตกนี่ เห็ดสิได้ออกจ้า โอ้ย ขาดซ้ำ พี้ทางพี้จังหลาย ดอกมันก็แห้งไปแล้วล่ะ มันออกดอกแห้งไปแล้วเด้อค่ะ ดอกมันแห้งไปแล้วนั่น ดอกเหลืองๆ งามๆ สีเหลืองทอง เอาจักกำหนึ่งนี่ ว่าฝนหึมหำหึมหำมาแล้ว ย่านฝนห้ำ เอาแต่พอไปใส่สลัดค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปลาก ไปเลือกเอา เลือกอยู่ในป่าบ่ได้ดอก เพราะว่ายุงมันหลาย เทิงฝนสิห้ำ ฝนมาแล้วจ้าพี่น้อง ปกเปกปกเปกมาแล้ว เหง้านี่บักใหญ่หนึ่ง จ้าพี่น้อง นี่งามงาม ฟันสิงโตแม่ สะออน เดี๋ยวไปเลือกเอางามๆเลย พุ้น จ้ะ อุ้ย หม่องนี้แฮงหลายบัดที่นี่ หม่องนี้แฮงหลายแฮงงามพุ้น โอ้ย พุ้น จ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเลือกออก อุ้ย พุ้นน่ะ ข้างล่างพุ้นแฮงหลายพุ้น พุ้น แฮงงามคักพุ้น โอ้ย ฝนมาแล้วจ้าพี่น้อง ฝนมาแล้ว รินปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว เดี๋ยวข่อยสิเปียก เอาอีกก้อน หม่องนี้มันงาม เอา ได้แต่ใบ หม่องนี้มันงามเลยอดเอาบ่ได้ ได้แต่ใบจ้ะ ฮากมันอยู่เลิกๆ ได้ฮากมันยิ่งดีนะคะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ มันบ่ได้ฮากมันจ้ะ ได้แต่ใบมัน นี่เห็นบ่ งามคักเนาะ รากอยู่ลึกๆ พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งามงาม รั่วๆอยู่ แต่บ่ได้ฮากจ้ะ ไป ไปจ้าพี่น้อง พอละ บ่เอาหลาย สิกินบ่หมด เอ้ย หม่องนี้แฮงงามบัดทีนี้ เอาก่อน <laughs> อดบ่ได้ <laughs> เห็นหม่องนี้งามแม่งอดบ่ได้บัดนี้ เอ้ย กอบักใหญ่นี่แหม พุ้นน่ะ ไผสิอดได้ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ อ้วรั่วอยู่พี่น้อง งามคักอุบาทว์ อ่ะ ไปหั่นน่ะ พอละ สิไปเลือกอันใบแก่ใบเฒ่ามันออก ไป นี่งาม งามคัก พุ้นกอนี่ เอากอนี่ก่อน พุ้นน่ะ โอ้ย บ่ทันขาดอยู่ตัวนี้ ไปใส่สลัดจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก ใส่แกงหน่อไม้กะแซ่บจ้ะ ออกขมอำลำจักหน่อยจ้ะ เบิ่งแน่ ฟันสิงโต ไป นั่นน่ะ พอแล้วบาดที่นี่ แต่ว่าพอบ่พอจักเทื่อ มีแต่เก็บเอาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ จ้ะพี่น้อง ข่อยพอแล้วล่ะ ฝนมาแล้ว ได้ฟันสิงโตกะต่าหน่อยหนึ่ง นี่ <laughs> ได้ต่าหน่อยหนึ่ง เมือดอก <laughs> เห็ดบ่ทันพ้ออยู่ <laughs> เห็ดบ่ทันพ้อจักดอก ได้อันนี้ก่อน ได้ฟันสิงโตแล้วก็สิเมือ เพราะว่าฝนมาแล้วจ้ะ เบิ่งบรรยากาศฝนมาแล้ว มืดครึ้มมาแล้วพุ้นน่ะ ฝนสิฮำข่อยจ้ะพี่น้อง จ้า บ๊ายบายจ้า มื้อลุนยังสิมาหาเก็บเห็ดใหม่ มื้อนี้ได้ฟันสิงโตไปก่อนจ้า